ได้ยินผมชัดไหมครับ
เอ็งชี้ได้เหรอ
ชี้คนนอกหมายถึงว่าชอบคนเนี้ย
คุณเพชร
เอา
เอาโอกาส
<laughs>
หนีไปเพชรหนีไป
คุณเพชรมีสาวชอบอ่ะคุณเพชร
ทำไมคุณมาอยู่ตรงนี้อะ
ก็ผมเนี่ยคุยเล่นกับเพื่อนอยู่เนี่ยเห็นไหมนี่เนี่ยเพื่อนผม
คุณด้วงสวัสดีครับ
ก็ทำอะไรข้างถนนครับเนี่ย
อ๋อเออ เออ เออ
คุณจะอะไรวะคุณยอน
ขับรถเล่นเฉยๆครับ ขับรถเล่นเฉยครับขับรถเล่น
คุณจะอะไรสามสี่รอบ
If you having girl problem, I feel bad for your son. I got a 99 problem, but a bitch ain't one.
ดูดิ มีแต่หนุ่มๆเต็มไปหมดเลย
นั่นน่ะดิ
มาแล้วคุณมา ใช่เมเปิลเหรอ
อะไรนะคะ
ใช่ไหมเนี่ยไอ้หวังถูกคนไปเนี่ย
ถูกพี่ถูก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 
คุณเพชรไม่ลงมาล่ะ
ฮะ
พี่เพชรลงมาเลยพี่เพชร
โอ้สีนะ
อะไรอ่ะ
ไม่เรามาจากรายการโอ้โหจะปล้นทำไมล่ะ
ปนปะนี่
ปล้นจะให้เผยตัวทำไม
กูก็กลัว
ไม่เรามาจากรายการ คุณรู้ปะ
ไม่รู้
อ่ะชื่อรายการ
อ๋อโอเค
ผมรับหน้าที่เป็นพิธีกรครับเอ้ยไม่ใช่ดิผมเป็นตากล้องครับ
คุณเป็นพิธีกรแหละอะไรเลยคุณเป็นพิธีกรเลย
อ้าว
ไม่เอาคุณย้อนเราคุยกันว่าไง
อ่ะไอ้หวังเองเป็นพิธีกรไม่ใช่เหรอเอาดิ
อ้าว ตากล้องมาแล้วครับ
ผมถือกล้องแล้วผมถือเป็นตากล้องแล้ว
ตากล้องมาแล้วครับ
ไม่ตากล้องหน้าที่ข้า
มีกล้องหนึ่งกับกล้องสองไง พิธีกรเชิญเลยค่ะพิธีกร
คุณเพชรเอา คุณเพชรอย่าเพิ่งหายอีหมด
เฮ้ยคุณ
ตอนนี้กำลังจับภาพมาที่กล้องหนึ่งค่ะ
มานี่ก่อนคุณย้อน
ว่าไง
<laughs> มานี่ก่อน
มาบอกผมเป็นพิธีกรให้ก็ได้คุณเพชรมา
โอเคโอเคผมโอเคงั้นผมเป็นอะไรอ่ะ
คุณเป็นแบบว่าผู้ช่วยผู้กำกับก็ได้
โอเคโอเคครับโอเคได้เลยผมนั่งดูนะ
คุณผู้หญิงครับ
ครับผม
ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อเมเปิลครับ
คุณเมเปิลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่ทราบว่าอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ18ครับ
อ๋ออายุ18ทำงานตกปลาเป็นประจำเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าฮะคำถามแน่ๆเลยครับมีแก๊งหรือเปล่า
ยังไม่มีครับ
อีกคำถามสุดท้ายครับมีแฟนหรือยังครับ
ยังไม่มีครับ
ไอ้หว่างน้องจากการไปถามใครเลยช่วยแค่นี้แหละ
อ้าว
อ้าว
ฮะ
ไอ้เหี้ยย้อนโคตรติ่มเลยไอ้ย้อน
ฮะ
เอาดีหว่างพี่ถามไปแล้วไงน้อง
อะไรกัน
ฮะ
ข้าก็งงเหมือนเอง
อันนี้มันเป็นรายการอะไรก็ไม่รู้ครับผมก็งงเหมือนกันตอนนี้
ใช่ครับพี่
ขออนุญาตจดสคริปต์นะคะ
ไอ้หว่าง ไอ้หว่างเองเป็นคนบอกให้พี่หลอกถามเขาไม่ใช่เหรอ
ฮะ
อ้าว
กู เลยกูต้องยืนไกลๆกัน
โดนโจรปล้นจริงซะเนาะ
อะไรกันนะครับเนี่ย
ไม่ทราบว่าพอจะมีคนคุยไหมครับหรือมี ไอหวังเขาอยู่ปะวะ
เขาไม่อยู่แล้ว
เรียบร้อย อยู่
ไม่เขาเขินโอซีอยู่พี่
ฮะ
ว่าแต่คุณชื่อเมเปิลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับผมชื่อเพชรนะ
ครับยินดีที่ได้รู้จักครับ
ครับยินดีที่ได้รู้จักครับ อุ้ยพูดพร้อมกันเลยผมหยิกก่อนนี่นะ
ไม่กี่คุณ
ว่าแต่ตกปลาเป็นประจำใช่ไหมครับเนี่ย
ครับเมื่อกี้ถามไปแล้ว
เมื่อคำถามเหมือนผมเลยอะไรของคุณเนี่ย
เอ้าเออโทษทีว่ะผมผิดคิวไปหน่อย
เอา
เฮียมาเยอะเนี่ยกูเล่นเยอะไม่ค่อยได้เลย
คำถามคำถามนะฮะเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับน้องผม
ครับผม
มีคนคุยหรือยังครับ
ยังครับ
และพอจะแบบให้น้องผมเป็นคนคุยได้ไหมครับ
ฮะ
แปลก
ข้าก็งง
เออถ้าเกิดงงก็คุยกับผมได้นะครับ
คุณเพชรคุณเพชรคุณเพชร
มาไว้วะไว้วะไว้วะ
พอจะมีแบบสักเสี้ยวหนึ่งให้น้องผมอยู่ได้ไหมครับในใจนั้น
ฮะ
ๆโอ้ ไม่รู้ครับ ถ้าแบบว่ามีตังค์ให้ใช้เลี้ยงดูได้ก็แบบอยู่อาจจะแบบอยู่ใน
โอ๊ยน้องผมขยันมากแค่นั้นแหละ
คุย
คุณต้องการ
ไม่
กันแม่
อะไรบอก
นะ
มีลูกมีเงินได้ใช้ด้วยกูไปดีกว่า
เมื่อวานที่ผมโอนเขามาซื้อรถผมใช่ไหม ผมซื้อเสร็จเขาไม่ยอมให้เงินผมด้วย
ไม่ได้ไม่ให้ก็ไม่ทวงอ่ะ
ไม่ซื้อเสร็จมันก็ต้องให้เลยปะ
ก็จำไม่ได้ไงไม่รู
โอ้
้
คือจะบิดใจจะบิด
ไม่ได้บิด
อืม
ถ้าบิดก็ไปแล้วไหมขับรถไปแล้ว
อืมก็ขับโกคาร์ทไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ขับไปที่ไหนไม่ได้ขับไป
อืม
คุณปล่อยเขาปล่อยเขาคุณ
โอเคโอเค
เราก็น่าได้เหมือนกันนะแล้ว
คุณเดี๋ยว คุณน่ะทำอะไรคุณยังติ่มเลยคุณยอนโอ้โหโคตรเสียชื่อผมบอกเลยนะผมจะไม่มาอยู่แก๊งคุณละ
ไม่ มันแบบว่ามันนานแล้วไงคุณ
เฮ้ยคุณผมขอเหม่อแป๊บนึงดิ
ได้ได้อยู่ในรถเลยคุณอยู่ในรถเลยเหมือนไปที่อื่น อันนี้คนหนึ่งไง
ท่าเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เอาโหลลูกหมี เดี๋ยวป้าเอาไปให้เดี๋ยวเราแป๊บนึงเพื่อนป้ามือ โอเค
คือเองเป็นท่านี้ทำไมหรอ
นี่ไงเต้นเหมือนกันนะใจตรงกันนะเนี่ย
ไอหวังพี่ไม่เกี่ยวนะ
เขาอยู่หรือเปล่า
ไม่อยู่เขามือครับ
เอ้า
งั้นบิดแล้วนะ
อย่าเพิ่ง พี่ยอนไปหน่อยพี่ยอน
ไม่เนาะ
มีใจอะไรวะ อะ เพื่อนผมมายังวะ เฮ้ยผมมาแล้วผมมาแล้ว ได้ยินผมชัดไหมครับ
เอ็งชี้ได้เหรอ
ชี้คนนอก
โอ้
อ๋อผมเป็นคนนอกสายตาครับ
หมายถึงว่าชอบคนเนี้ย
คุณเพชรคุณเพชรเอาโอกาส
เอา
<laughs>
หนีไปเพชรหนีไป
คุณเพชรมีสาวชอบอ่ะคุณเพชร
ไอ้เพชรอย่าอยู่ตรงนี้
คุณเพชรเรามีรถจะวิ่งหนีทำไมคุณเพชร
ไหนครับ
อ๋อเปล่าครับพอดีชอบออกกำลังกายอ่ะผมวิ่งเป็นประจำ
โหแล้วมาวิ่งในใจเราไหม
ว่ามา
ไอ้แบบมันจะเหนื่อยหรือเปล่าครับ
มันแคบหรือเปล่าครับในใจอ่ะ
ชอบที่แคบหรือว่าชอบที่กว้างๆอะคะ
อ๋อผมอยากรู้ว่ามันกว้างหรือมันแคบครับ
ก็ไม่กว้างเท่าไหร่อะค่ะอยู่คนเดียวก็พอ
โอ้โห
เอา
ไอ้เพชรหนีไป
<laughs> ไหน
ว่าแต่คุณว่างเหรอคุณมาแกล้งผมเนี่ยฮะคุณยอน
ครับผมจะไปแก้อะไรกับคุณผมก็ยืนอยู่ข้างคุณ
โอ้คนอย่างคุณมันเชื่อไม่ได้
ใช่
ดูมองผมโบตอนแล้วให้เขาชอบคุณจริงหรือเปล่า
คุณไม่คิดว่าเราจะพูดจริงบ้างเหรอ
เออว่าแต่เราเพิ่งเจอกันยังไม่ถึง2 นาทีเลยนะครับคุณ
เราจะชอบกันก็เจอหน้ามันก็ชอบแล้วหรือเปล่า
คุณรู้จักคำว่ารักแรกพบไหมครับ
เอาไม่รู้จักเลยดิครับพอดีไม่ค่อยเชื่อเรื่องแบบเนี้ย
อืม
นี่ก็เหมือนคุณไปเสธผู้หญิงเขาไปแล้วคุณเพชร
จริงครับ
ใจร้ายเกินไปหรือเปล่า
ก็ร้ายกับบางคนนะครับ
แล้วทำไมต้องใจร้ายกับเราด้วยอะ
เออแต่ผมก็ไม่ได้ใจร้ายใส่คุณนี่
เอาแต่คุณพูดเมื่อกี้แบบว่าเออว่าคุณปฏิเสธเราไปแล้วอะ
เออ ไอ้ยอน
อะไรยอน คุณเคลียร์คุณพูดเลย
<coughs> ผมก็ไม่ได้ปฏิเสธนะแต่คือแบบว่าคุณเด็กเกินไปอะคุณเพิ่ง18เองอะ
แล้วพี่ชายอายุเท่าไหร่คะ
ผมเหรอ ผมจะ 38อยู่แล้วเนี่ย
ใช่ โห พี่ชายดูเด็กอยู่เลยนะคะ
อ๋อยังดูเด็กอยู่อีกเหรอครับเนี่ย
ใช่อายุก็ไม่เป็นตัวเลขหรือเปล่าคะ
เขาอาจจะชอบคนมีอายุมากกว่าเปล่าคุณเพชร
ใช่ ดูแลหนูได้อะไรอย่างเงี้ยอยากมีคนมาดูแลดิ
ก็ถ้าเกิดอยู่กับผมก็แค่ ไม่ต้องทำงานนะครับ
คุณเพชรรวยเหรอครับ
ก็พอตัวครับพอตัว
โอ้ยทีมุกซะด้วย
อะต้องเล่นมุกเดือดเมื่อกี้เอาใหม่ได้ไหม
ไม่ทันแล้วครับ
ขออีกทีดิขออีกทีดิ
ตลกเขาไม่มีนัดหน้าฉากคุณ
อ๋อ มันว่าแต่มุกอะไรวะคุณยอน
คุณก็อาจจะบอกว่า อยู่ผมสบายครับนอนอย่างเดียวนอนอยู่ข้างทางอะไรอย่างนี้ก็ได้
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเอาใหม่นะ
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ก็เอาแบบว่ารอบหน้าก็
รอบหน้ารอบหน้า
พิมพ์มาบอกก็ได้เดี๋ยวอ่านก่อนแล้วค่อยเล่นโอเคโอเคโอเค
ได้ ไอ้คุณมุกฉลามไหมล่ะ
ฮะ
มุกฉลามอะผมว่าคุณลืมละมุกฉลามผมอะ
คือผมลืมว่ะ
เอาไปเล่นกับคนนั้นดีกว่าคุณ
ฉลามคืออะไรนะขออีกทีคุณลองพูดใหม่
มาตกปลาคนเดียวไม่กลัวฉลามนะครับฉลามมาชอบงัดคนแต่ผมมาชอบคนงัด
<laughs> ฮ่า เสี่ยวเกินว่ะยอนไม่เอาอ่ะไม่คิดจะเล่นเลย
อันนั้นคุณเก็บไว้เล่นก็ได้ อ้าวโอ้แรงแรงมากนะ
คือมุกผมยังโอเคกว่าอีกป่ะ
มุกอะไรของคุณอ่ะ
โอ้โหมุกผมตั้งเยอะแยะคุณก็เห็นไปแล้วนี่ผมแพรวๆนะเว้ย
พี่ไม่ได้พูดอะไรเลยอ่ะ
ใช่เหรอ
พี่ไม่เล่นอะไรเลยอ่ะ
<laughs> ไม่คือยอนอะเคยเห็นแล้วไง
อ๋อโอเค
ใช่แต่ปกติไม่ค่อยเล่นบ่อยอะครับ
ใช่เหรอคะ
ใช่มันต้องเจอคนที่แบบว่า อยากเล่นด้วยก่อนอะ
แล้วพี่ไม่อยากเล่นกับหนูเหรอ
คือผมยังเพิ่งรู้จักเองอะ
คุยคุยกันไปเดี๋ยวพี่ก็รู้จักหนูเองอ่ะ
โอเคครับผมชื่อเพชรนะแล้วก็ชื่อน้องเมเปิลใช่ไหมยินดีที่รู้จักครับ
ใช่ค่ะ
คุณเพชรจัดไปเด็กวันคุณเพชรเด็กวันเด็กวันจัดไป
แกรู้จักกันแล้วนะ
ไอ้ยอดมึงเอากูมาอึดอัด
ได้ยิน
เอาไอ้เหี้ยมุกกระซิบเหมือนไก่
เอากูมาอึดอัดจัดจัด ผมขอคุยกับยอนแป๊บนึงนะครับ ไอ้ยอนมานี่ดิไอ้ยอน พาใครมาเนี่ย
มันเป็นคุณ ไม่รู้มันเป็นคุณฮะผมแค่ไปแก้เขาเดินเขาเฉยแล้วมันกลายเป็นคุณนะ
อะ นี่คุณไม่คุณน่ะแกล้งผมอยู่ตอนนี้ผมรู้
ไม่ผมก็ยืนอยู่ข้างคุณ
คุณหลอกเด็กไหม คุณหลอกเด็กไหมผมไปห้องน้ำมาแล้วกลับมาเป็นอย่างเงี้ยคุณหลอกเด็กหรือเปล่า
เอาคุณดูไอ้ว่ามันเงียบอยู่คุณคิดว่ายังไงผมไม่รู้
คือยังไงหรอ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาอยู่ดีเขาเรียกผมไปแล้วบอกว่าเขาชอบคุณอะแบบอยากลองคุยกับคุณ
คือผม คือ
เขาเลยวิ่งมาหาคุณใช่ตอนแรกเขามาเต้น
ผมหล่อเกินไปเหรอวะ
ผมก็ว่าอาจจะว่างั้นเขามาเต้นท่าเดียวกับคุณอะตอนแรกอะ
ใช่เหรอ
ใช่
คือผมหล่อเกินไปเหรอ
อาจจะเป็นอย่างนั้น
ไม่เดี๋ยวแล้วเขาไม่ได้คุยกับน้องคุณเหรอเราจะไม่ให้คุยกับผมคุณจะบ้าหรือเปล่า
ไม่น้องผมมาคุยอีกคนนึงคนนี้แบบแค่แบบตอนเล่นๆ
ใช่เหรอแต่ว่าแต่นู่นนะเพื่อนผมมาแล้วคุณผมเล่นไม่ได้แล้วคุณเอาเลย
เฮ้ยคุณอย่าคุณเดี๋ยวผมช่วยเอาไหม
ไม่เอาคุณไม่ต้องช่วยเลยผมทั้งนั้นแต่ตอนนี้ผมเอาตัวรอดได้อยู่
หมายถึงว่า ช่วยให้ผู้หญิงออกไปไกลๆไงคุณ
ผมได้อย่างนั้นได้ช่วยเลย
ได้
ไม่คุณยอนคุณยอนคุณยอน
ว่าไงว่าไง
ไม่แต่คือถ้าเราทำตัวปกติก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วป่ะเราไม่ได้ทำอะไรผิดอะ
ได้เอางี้ให้คุณหล่อไปเลยบทคุณหล่อแบบว่ามีผู้หญิงมาต้อคุณแต่คุณไม่สนใจผมจะช่วยคนเอง
ไม่
โอเคไหม
ต้องต้ออะไรทั้งนั้นนะคุณยอนคืออยู่เฉยๆเชื่อผม
ได้ ครับพี่
คุณ
ทำไมคุณมาอยู่ตรงนี้อ่ะ
ก็ผมเนี่ยคุยเล่นกับเพื่อนอยู่เนี่ยเห็นไหมนี่เนี่ยเพื่อนผม
คุณด้วงสวัสดีครับ
ก็ทำอะไรข้างถนนครับเนี่ย
อ๋อ เออ
คุณจะเอออะไรวะคุณยอน
ขับรถเล่นเฉยครับ ขับรถเล่นเฉยครับขับรถเล่น
คุณจะเอออะไรสามสี่รอบ
เอ้ยแล้วรถผมอยู่ไหนผมไปเอารถก่อนเดี๋ยวผมมา
ยืนกันตรงนี้งั้นเหรอ
ใช่ไม่ตอนแรกอะยืนกันตรงที่ตกปลาไงคือผมติดรถเพื่อนมาหาเพื่อนอะ เหมือนเขามาหาน้องสาวอะไรสักอย่างเนี่ยแหละผมก็ติดรถมาด้วยอะแบบไม่มีอะไรทำอะ <laughs> อะไร
งงว่ะ แป๊บนึงนะผมเคลียร์กันน้องผมแต่งตัวโป๊ะ
งงอะไร ไม่คุณมองหน้าผมดิ
เห็นตั้งแต่ในรูปแล้ว
เป็นไงบ้างอะ
ชอบไหมคะ
เออก็ชอบนะ
ไอ้ไปไหนรถล่ะ ผมจะเรียกช่างด้วยอ่ะ
ผมติดรถเพื่อนมา
เอาเหรอ แล้วต้องไปจอดตรงไหนคือจะทำอะไรต่อจะเรียกช่างอ่ะ
เพชรไปกับเพื่อนคุณใช่ไหม
ใช่ครับผมจะไปกับคุณแล้วเนี่ยผมทิ้งเพื่อนแล้ว
เอา
โอเคครับ
โชคดีคุณยอนแล้วก็น้องอะไรนะ
น้องหวังครับ
หวังครับผม
น้องหวังเจอกันครับ
เจนครับ
โอเคครับยังไงบอกนะครับโทรบอกได้นะครับ
ครับ ไปคุณไปอู่แล้วคุณจะเรียกช่างทำไมอ่ะรถคุณยังไม่พังเลยนะ
เอา ก็เห็นอยู่ที่ตกปลานึกว่าตกปลานี่
ไม่ผมไม่ได้ตกผมก็มาทำอะไรเรื่อยเปื่อย
คุณขับให้ก่อนขอเคลียร์น้องแต่งตัวโป๊ก่อน ได้ปะ
ได้ได้ได้ <laughs> ฉันโลกทำไมอะผมไม่ได้ทำอะไรผิดปะวะอย่าใช้คำว่าสับรางเหรอขอร้องอะกูยังไม่ทันทำอะไรเลยเฮ้ย
ปิ๊งปิ๊งนะ